สวัสดีครับ คุณวันนี้เราก็อยู่กับคุณเฟรมเช่นเดิมนะครับ วันนี้เป็นคลิปเปิดตัวรายการนะครับ ก็จะไม่มีอะไรมากก็จะเป็นแค่ว่าเปิดตัวรายการไม่ให้เกิน สิบห้า นาทีนะฮะ เพราะว่า YouTube เนี่ยจะต้องลงคลิปคลิปหนึ่งไม่ให้เกิน สิบห้า นาทีถึงจะใส่คลิปให้มันเกิน สิบห้า นาทีได้นะครับ ต้องมีอยู่สัก สองสามคลิปนะครับ คลิปนี้ก็เป็นคลิปเปิดตัวรายการก็ไม่มีอะไรมากนะครับ เราก็จะคลิปรายรายการของเราเนี่ย ก็คือรายการ อาร์ พี จี Lock พี ซี Game เนี่ย จะเปิด จะเปิดให้เราจะอัด Minecraft World of Tanks แล้วก็อัด Minecraft Multiplayer นะฮะ ซึ่งจะเน้นไปที่ Minecraft มากนิดหน่อย แต่ถ้าเรามีงบประมาณพอแล้วก็อาจจะอัด Far Cry Dead Space มั่งก็ได้นะครับ อืมสำหรับทุกท่านที่มีแมป Minecraft Texture Pack ใหม่ แล้วก็มอดใหม่ๆ ที่อยากให้ผมรีวิวก็ส่งมาได้ทาง Channel ผมนะครับ หรือส่งมาทางคอมเมนต์นะครับ Skype ผมเนี่ยก็ชื่อว่าคุณเฟรมนะครับ ชื่อตาม Channel เลยนะครับ YouTube ก็คุณเฟรม Channel นะครับ ก็ฝากไลค์และ Subscribe ด้วยนะครับ บ๊ายบาย